วิปฝ่ายค้านจัดสสอภิปรายพรก.กู้เงิน 65 คนค่ะ โดยมีการจัดสรรเวลาตามสัดส่วนของสสแต่ละพรรค โดยทางพรรคเพื่อไทยอภิปราย 35 คน พรรคก้าวไกลวางไว้ 15 คนนะคะ ส่วนที่เหลือนั้นเป็นสสของพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะ ติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณ Yanee ไหว้ครูนะคะ รายงานสดจากทางรัฐสภาค่ะ คุณ Yanee เชิญค่ะ
โดยวิปฝ่ายค้านนะคะจัดสรรเวลาการอภิปรายตามจำนวนสัดส่วนสสของแต่ละพรรคของพรรคฝ่ายค้านนะคะพร้อมกันนี้ทางฝ่ายค้านก็ย้ำถึงข้อเสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณรวมถึงเสนอให้รัฐบาลจัดทำรายงานต่อสภาทุกเดือนด้วยค่ะ ระหว่างที่วิปฝ่ายค้านรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดสรรงบประมาณเพื่อเตรียมการอภิปรายพรก.กู้เงินนะคะสส35 คนพรรคก้าวไกล15 คนและที่เหลืออีก10 คนก็เป็นสสของพรรคร่วมฝ่ายค้านและแบ่งเวลาการอภิปราย